Alice Doodee ดีต้องดู ดูก็มันดีเสนอ Adverb กริยาวิเศษณ์ Adverb คือคำที่ขยายคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับคำวิเศษในภาษาไทยนะคะ แต่ภาษาไทยมันจะแยกย่อยได้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ในภาษาอังกฤษเราจะมีคำวิเศษซึ่งเป็นคำกริยาวิเศษเท่านั้นนะคะ Tables of contents. Time adverb, place adverb, manner adverb, frequency adverb, degree adverb. Time adverb กริยาวิเศษณ์บอกเวลา ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะกริยาวิเศษณ์บอกเวลานะคะ มันใช้บอกการกระทำนะคะว่าเกิดขึ้นเมื่อไรเกิดขึ้นหรือยังนะคะ หรือคำกริยาวิเศษที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่คำว่า yesterday เมื่อวาน today วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้ already แล้ว lately ไม่นานมานี้ finally ท้ายที่สุด still ยังคง early แต่เช้า late สาย now ตอนนี้ then ตอนนั้น soon เร็วๆนี้ recently ไม่นานมานี้ yet ยัง before ก่อนหรือ before นะคะ บางคนก็จะออกเสียงว่า before นะคะ ต่อไป after After หลัง so far จนบัดนี้นะคะ ไม่ใช่โซฟาที่เราใช้นั่งนะคะ ตัวนี้นะคะ so แล้วก็ F A R far นะคะ ก็คือ so far จนบัดนี้นะคะ just เพิ่งจะนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะอของการใช้นะคะนักเรียนก็ลองฟังประโยคแล้วก็หัดอ่านตามประโยคเหล่านี้นะคะ I saw him yesterday. I saw him yesterday. ฉันเห็นเขาเมื่อวาน ต่อไปค่ะ I will go shopping tomorrow. I will go shopping tomorrow. ฉันจะไปช้อปปิ้งพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปค่ะ I've already done my homework. I've already done my homework. ฉันทำการบ้านของฉันแล้ว ต่อไปค่ะ I haven't done my homework yet. I haven't done my homework yet. คำว่า yet yet ตัวนี้แปลว่า ยังไม่ทำนะคะ ยังทำไม่เสร็จอะไรพวกอย่างนี้นะคะ ใช้ในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่าแปลเป็นภาษาอื่นนะคะ อย่าคิดเป็นภาษาอื่นนะคะ เป็นคนละภาษากันนะคะ ดูนะคิดอะไรอยู่ Place adverb กริยาวิเศษณ์บอกสถานที่ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ place adverb นะคะ ซึ่งใช้บอกการกระทำว่าเกิดขึ้นที่ไหน คำกริยาวิเศษณ์อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้แก่ here there ดูคำแปลเป็นภาษาไทยตามไปด้วยนะคะ near far away back back behind behind ถือว่าเบานะคะนิดเดียว nowhere nowhere everywhere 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 พูดตามไปด้วยนะคะ above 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 นะคะ below below into into in out inside outside inside outside ต่อไปค่ะ ตัวอย่างการใช้นะคะ The example Please come here. Please come here. กรุณามาที่นี่ Please go there. Please go there. กรุณาไปที่นั่น Please come inside. Please come inside. กรุณามาข้างใน Please go outside. Please go outside. กรุณาไปข้างนอก Mister Thomas is out. Mister Thomas is out. คุณโทมัสไปข้างนอกนะคะ แบบนี้ตัวอย่างเป็นต้น Manner adverb กริยาวิเศษณ์บอกอาการ กริยาวิเศษณ์บอกอาการนะคะ มันก็จะใช้บอกการกระทำนะคะว่าเกิดขึ้นอย่างไร คำกริยาวิเศษณ์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่คำว่า fast quickly beautifully carefully ดูคำแปลภาษาไทยไปด้วยนะคะ well slowly sadly politely calmly badly loudly quietly โอเคนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ Please repeat after me, please. He runs very fast. He runs very fast. ตรงตัว V นะคะ ให้เราออกเสียงคล้ายๆวอแหวนผสมฟอฟ้าเป็น v v เป็น very fast. He runs very fast. She sings beautifully. She sings beautifully. Beautifully เวลาเราพูดนะคะ ตัวนี้ก็รวบมาเลยนะคะ เวลาที่เจ้าของภาษาพูดมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ beautifully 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 บางคนก็ได้ยินเสียงตัว T เป็นคล้ายๆตัว D นะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจ้าของภาษาจริงๆ มันจะมาจากหลายชาตินะคะหลายสำเนียงนะคะ She sings beautifully หรือ she sings beautifully นะคะ ก็มีความหมายคล้ายกันนะคะ ในคราวต่อไปครูจะพานักเรียนเรียนเกี่ยวกับ Global English หรือภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลทั่วโลก จะได้ยินสำเนียงภาษาอังกฤษแปลกๆอีกมากมายนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ We speak loudly. We speak loudly. พวกเราพูดอย่างดังนะคะ ต่อไปค่ะ They cry quietly. They cry quietly. Quietly ก็ก็ เชื่อมไปเลยนะคะ รวบๆไป quietly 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 อย่างนี้ quietly อย่างนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง they cry quietly นี่แบบช้าๆเนาะ ต่อไปรวบ quietly quiet ตรงเนี้ยตรง it ตรงเนี้ยแทบจะไม่ออกเสียงเลยนะคะ ตรงกลางตรงเนี้ยเวลาเจ้าของภาษาก็พูดนะคะ quietly quietly it ตรง it เนี่ยนิดเดียวแค่นั้นนะคะ they cry quietly they cry quietly นะคะ พวกเขาร้องไห้อย่างเงียบๆนะคะ แบบนี้ Frequency adverb กริยาวิเศษณ์บอกความถี่ห่าง ต่อไปนะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ frequency adverb นะคะ ซึ่งครูก็เคยสอนไปแล้วนะคะคราวนี้จะมาทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าไม่ผิดธรรมเนียมแต่อย่างใดนะคะ ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้นะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กริยาวิเศษณ์บอกความถี่ห่างก็จะใช้บอกการกระทำนะคะว่าเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนนะคะคำกริยาวิเศษณ์อยู่ในกลุ่มนี้ได้แก่ daily weekly monthly yearly นะคะ ดูตรงคำศัพท์สีแดงนะคะ ตรงภาษาไทยนักเรียนก็ตามไปด้วยนะคะดูจากทีนี้มาดูนะคะโอเค look at triangle here on your left hand your left side ดูฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นเนี่ยเป็น tri พีระมิดนะคะ เป็นพีระมิด อันนี้ข้างล่างคือไม่เคยเลยนะคะ ไม่เคยเลย ที่จริงอ่ามันจะต้องกลับข้างกันเนาะสามเหลี่ยมนี้นะคะ อันไหนทำบ่อยจะอยู่ด้านบนนะคะอ่า never ไม่เคย rarely มักจะไม่นะคะ seldom ไม่ค่อยจะนะคะ sometimes บางครั้ง often บ่อยๆ usually ปกติ always สม่ำเสมอนะคะดูโครงสร้างประโยคนี้นะคะ ประธานบวกด้วย always นะคะ ตรงที่เป็นสีเข้มๆ ตรงนี้จะเป็น frequency adverb นะคะ จะตามหลังประธานนะคะ คืออย่างเช่นตัวอย่างข้อหนึ่งข้อสองจะเป็น he กับ she แล้วตามด้วยกิจกรรมก็ระยะเวลานะคะเช่น he always runs in the morning he always runs in the morning เขาวิ่งตอนเช้าเสมอเลย She never sings at home เราไม่เคยร้องเพลงที่บ้านเลย The bill is paid monthly bill uh, the bill is paid monthly bill ถูกจ่ายทุกเดือนนะคะแบบนี้เป็นต้น ก็คือจ่ายบิลนั่นแหละนะคะจ่ายบิล บิลถูกจ่ายทุกเดือนค่ะ โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ degree adverb นะคะ and focusing adverb นะคะกริยาวิเศษณ์บอกระดับและการบอกการเน้นย้ำ Okay, it's time to learn about degree adverb and focusing adverb. Do we know how to use adverb like this? โอเคนะคะ degree adverb กับ focusing adverb นะคะมันจะใช้บอกการกระทำว่าแค่ไหนหรือว่าระดับไหนนะคะคำกริยาวิเศษณ์ก็จะที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะขยายคำคุณศัพท์ แล้วก็ขยายตัวมันเองนะคะ ได้แก่ pretty pretty คำว่า pretty นะคะ นอกจากว่าจะแปลว่าสวยแล้ว ในที่นี้อย่างเช่น pretty good P R E T T Y นะคะ แปลว่าสวยแล้วยังแปลว่าค่อนข้างได้ด้วยนะคะอ่าเช่นเราจะพูดว่า pretty good ก็แปลว่าเออค่อนข้างดีนะอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไป a bit แปลว่าค่อนข้างแต่ค่อนข้างจะเล็กน้อยนะคะนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ a lot a lot คือมากนะคะ ต่อไป extremely อย่างมากนะคะ ต่อไปค่ะ too T O O too มากไป เช่น too much มากไปนะคะ too loud ดังไป ต่อไปค่ะ quite ค่อนข้างนะคะ เหมือนคล้ายๆกับคำว่า a bit นะคะ ต่อไปคำว่า very แปลว่ามากนะคะหรือคำว่า so ก็แปลว่ามากเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น She speaks a lot at school. She speaks a lot at school. คำว่าตรงนี้ school นะคะ ถ้าเป็นสำเนียงไทยๆก็จะเป็น school บางคนก็ school นะคะ ที่จริงก็จะเป็น school school นะคะ ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่บางคนก็อาศัยความเคยชินนะคะ แต่พูด school ก็ต่างชาติก็เข้าใจค่ะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากในบางครั้งนะคะ เพราะในการสื่อสารจริงๆ คนไทยหรือนักเรียนไทยนักเรียนหลายๆ คนกังวลมากเกินไปนะคะ ในในชีวิตจริงที่เวลาเราสื่อสารนะคะ ก็ชาวต่างชาติก็เข้าใจได้นะคะ ถึงจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นกล้าพูดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ English is very easy. English is very easy. ดูตัว S ตรงนี้นะคะ มันจะออกเสียงเป็นเสียงก้องนะคะ คล้ายๆเสียง Z ตัว S ออกเสียง Z ค่ะ Z ที่เป็นออกเสียงเป็นกล้องบนตัว คนไทยชอบเรียกว่า Z นะคะ จริงๆเป็นเสียงตัว Z เสียงก้องนะคะ zebra zebra ไม่ใช่ zebra นะคะประโยคนี้นะคะ English is very easy. English is very easy. ภาษาอังกฤษง่ายมาก Let's test. ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ adjectives กับ adverb นะคะ เช่น slow slowly ช้าอย่างช้า bad badly แย่อย่างแย่ strong strong strongly แข็งแรงอย่างแข็งแรง quiet quietly อย่างเงียบอย่างเงียบ angry โกรธ อย่างโกรธเลยก็คือยังไงอย่างโกรธ happy happily. Okay, everybody, you must use this adverb jump and strong. You will see two adverbs on the above. Use those words to fill in the blank that you see. How is it jumping? How is it jumping? It is jumping, blah, blah, blah. Which one that you would choose? One or two, jump or strong? Think it, think about it quickly. Okay, the answer is strongly, strongly. S T R O N G L Y, strongly. How is it jumping? มันกระโดดอย่างไร It is jumping strongly. มันกระโดดอย่างแข็งแรง Okay, and for this, you will see like a boy is playing football. Then how is playing? How is playing? เขาเล่นอย่างไร เขาเล่นเป็นอย่างไรบ้าง Happy, you see the word happy. He is playing, blah blah blah. Happy ต้องทำยังไงคะ อ่าลองคิดดู Okay, the answer is how is he playing? He is playing happily. เปลี่ยน y เป็น I นะคะ แล้วก็ทำไงคะ เปลี่ยน y เป็น I แล้วก็ใส่คำว่า ly ลงไป happily ly นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อนี้ค่ะ Okay, you see a dog is running. Okay, uh, they are running. They are running. How are they running? How are they running? พวกมันวิ่งอย่างไร They are running blah blah blah. Quickly. You have fast and fastly. Fast and fastly. Which one is correct? Which one is correct? อันไหนถูก Fast กับ fastly. เฉลยนะคะคำที่ถูกต้องคือ How are they running? พวกมันวิ่งอย่างไร They are running fast. They are running fast จำไว้นะคะ fastly ไม่มีนะคะ fast เฉยๆนะคะ เฉพาะคำนี้นะคะ เป็นคำที่พิเศษดังนั้นต้องจำไว้นะคะว่าไม่มี fastly มีแต่ fast เฉยๆ They are running fast. อ่าใครรู้จักผีดาดา รู้จักไหมดาดาบ้านครูเรียกผีดาดาเคยรู้จักหนังจากจากจากวงวงไหมคะอ่าหนังจากจากวงวงจะมีตัวนี้แหละผีดาดา How is he walking? How is he walking? มันเดินเขาเขาเดินอย่างไรก็นับผีดาดาเรียกว่าเขาเนาะเรียกผีสุภาพมากนะเขาเดินอย่างไรนะคะนี่ walk quietly นะคะ walk quietly. อ่าดาดาตอนนี้โครงกระดูกอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษว่า skeleton skeleton S K E L E T O N นะคะผีดาดา skeleton.
How is he walking? He is walking quietly. How is he painting? How is he painting? He is painting. Blah blah blah. Dot dot dot. ใส่คำว่าอะไรลงไปคะ What do you think? How do you spell? Okay. The answer is, how is he painting? He is painting badly. B A D L Y badly. เขาวาดรูปอย่างไร เขาวาดรูปอย่างแย่เลย แต่อย่างน้อยก็สวยกว่าเราวาดนะเนี่ย โอเค He can <laughs> he can draw pictures more beautiful than me. Okay, that's good.
How is he cycling? He is cycling dot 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 dot.
How is he cycling? He is cycling fast.
How is he punishing students? He is punishing them dot dot.
How is he punishing students? He is punishing them angrily.
How are they playing? They are playing dot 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 dot. How are they playing? They are playing badly. How are they fishing? They are fishing dot dot dot. How are they fishing? They are fishing happily. How is he walking? He is walking dot dot dot. How is he walking? He is walking slowly.
How is he cycling? He is cycling dot dot dot.
โอเค
How is he cycling? He is cycling fast. Thanks.